ปาด อ่างามค่ะพี่น้องเก็บเลยค่ะอุ้ยบุญเนี่ย โอ้ปุอยู่
อืม
อืมอืมอันซ่อน
โอ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้สาระพาพี่น้องมาข่าวปลาหาเห็ดเนาะค่ะ มากับคุณยายนู้นเนาะเอามาหอดปลาเรากำลังสีย่างเขาปลากัน ไปค่ะพี่น้อง ไปรุ่นน้ำกันค่ะว่าห้าสิหมานบ่มันนี้เพิ่น โอ้ดอกแรกแหกหมานเนาะพี่น้อง
อือหือ
ปาด นี่ดอกเดียวบ่คุณยาย
ดอกเดียว
อ๋อดอกงามๆเลยค่ะ ดินตูมค่ะพี่น้อง พอแล้วพี่น้องดอกหนึ่งค่ะไปเก็บน้ำเพิ่นแล้วดอกใหญ่ๆค่ะนี่ไข่เขียว ไข่เขียวค่ะพี่น้อง ดอกสีสวยด้วยนี่ ดอกตูมอีกดอกหนึงค่ะพี่น้อง ไข่ตูมพี่น้อง ดอกสวยๆค่ะ ดอกใหญ่งามกว่าพี่น้อง ไข่เขียว เก็บเลยค่ะคุณยาย เป็นตะแข็งดีแท้แต่ละดอก
อืม
นี่ดอกตูมป่ะค่ะพี่น้อง อืม โอ้ดอกบานยางงามเลยพี่น้องบานบานแต่ว่าแข็งมันว่าแม่
อืม
ไข่เขียวค่ะ ดอกนึงกับพี่น้องไข่เขียว ดอกสวยๆค่ะนี่ อีกดอกนึงกับพี่น้องดอกตูม อืม โอ้คุณยายเคลียร์ออกพี่น้อง เห็ดเขาไข่
อืม
ไข่ตูมโอ้นั่นบ่ได้ปาดเลย
โอ้ยหักซ้ำ แม่งจ่อก้อนน่ะนี่กินหด
อืม ใส่มีดแล้วมา
นี่
คือจับบ่ละเอาโลด พอไข่เห็ดละโงกพี่น้อง เปิดเปิดเปิดคุณยายเปิดอุ้ยไข่ใหญ่ๆ
โอ้ย
เฮ็ดจังไดแถมเนี่ย
อืมครับ
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
จะปึ้งจะปึ้งแม่นบ่แม่นอยู่นะ
แม่นดอกเบา
ไข่เออไข่ก่อนนะ ละโงกเหลืองครับ แล้วพาไปเบิ่งไข่อีกเนาะไข่บักใหญ่เลย เอาไปไกลกันเอาดอกนี้ครับ
แม่น่ะมันมีเบาอยู่โหกกันละ
อืม
ถือแล้ว
เบา
โอ้มื้อนี้ได้เก็บไข่น้ำเพิ่นกับพี่น้องไข่ละโงกไหนคุณยายเปิดเบิ่งเบิ่ง
อืม
โงกหยังเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
อืมอืมงูขาวงูขาว
โงกขาวโอ้
งูขาวจ้า
นี่ก็ไข่จูมตูมพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ย งามแท้อืมปุอยู่ ตูมกับพี่น้องสวยงาม นี่ดอกนึงค่ะพี่น้อง นี่เป็นสีจูสองดอกคุณยายเก็บเลยค่ะ
เจอน้องขาอุ๊ย
อืมดอกยางงามเลยโอ้ ขาแทบสิบ่ต้องตัดเลยมีแนวแหนไว้ทาแล้ว
สวยสวย
ขี้ไก่กือพี่น้อง มันก็ไข่ตูมค่ะพี่น้อง ตูมๆค่ะ เฮ็ดดินค่ะพี่น้อง อ่างามค่ะพี่น้องเก็บเลยค่ะอุ้ยเบิ่งเนี่ย โอ้ปุอยู่
อืม โอ้
อืมอืมมันซ่อนโอ้ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง
ย อืม โอ้ ขาไหม
ขาแม่ นักดอกเลยลมเลย โอ้ยพี่น้อง พี่พี่พี่ข้าวพออยู่พี่ดอกหนึ่งพี่ โอ้ยเห็ดไข่ขาวมันว่าคุณยายนี่ไข่เขียวไข่ขาวไข่เขียว
เขียวไข่เขียว
โอ้ยยังมีแนวอยากกินน้ำอยู่ให้คุณยายเก็บค่ะพี่น้อง บ้านบ้านแล้วก็อัน มีแนวมากินอีกต่างหากเอาขาเอาตัดเอาเลย ตัดเอาขาโหลด นะ เพิ่นได้เห็ดดอกตูมหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง เพิ่นว่าฟังท่านผีมันต้องออกว่าซั่น ไปพี่น้องไปลุ้นน้ำกันค่ะเฮาสิพอคือเพิ่นบ่ ดวงไผดวงมันเนาะ ตา <laughs> เมื่อเพิ่นเห็นเฮาก็สิ <laughs> เห็ดไข่โพ่นค่ะพี่น้อง เก็บเลยค่ะคุณยาย ไอ้ตูมเพิ่น โอ้เห็ดดินพี่น้อง ดอกสวยๆค่ะ เก็บเลยค่ะคุณยาย เก็บเลยค่ะโอ้มึงเนี่ยหักเปาะมาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้
เทียบสิบ่ได้ตัดขาเลยตัวนี้
โอ้ เออ
โอ้ยพุ่นน่ะ
สวยสวย
ว่าแม่นเห็ดเผิงว่าแม่นเด้อพี่น้องแนมไปเห็นสูงๆนะ อืมคุณยายเปิดค่ะเห็นเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่แม่นเห็ดไข่บ่รุ่นรุ่นรุ่นแม่นบ่
จะเอ
โอ้แม่นอีหลีพี่น้องนั่นโอ้
โอ้ย
ยแม่เจ้า
โอ้เจ้ามันเน่าแล้วโอ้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 ไม่ได้เลย
โอ้ยมีแนวเอ้าสองดอกคุณเจ้านั่นนั่นดอกนั่นได้อยู่มั้ยได้ครึ่งหนึ่งเอาขาก็ได้ อืม
โอ้ย
ขาดสิหายก็ได้เนาะ เอาเอาเอาได้บ่
โอ้ยบ่ได้ดอก
บ่ได้ดอกเอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อซะเอาโอ้ย ซาอัน
เน่า
ยังมาพอ
อุตส่าห์พ่อ
คุณยายพอเห็ดหยังเนาะพี่น้องคุณขาวขาวคุณ
มันมีสองดอกอยู่เลย
สองดอกพูนดอกคุณบานอันนี้อันนี้คือจังสีตูมแมันบ่
ดอกนึงโอ้ นั่น ตู้มันไข่เห็ดหลังโงกหรือว่า
เดี๋ยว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 คือจัง คือจังสีแมนไข่ แมนไข่เห็ดละโงกอีหลีแล้วนะ ไข่เห็ดค่ะพี่น้องคุณยายเก็บเก็บเก็บ
อุ้ย
อืม
นั่น
แม่นอีหลีแม่นอีหลี ว้าว
นั่น
อัน โอ้ยเด็กเก็บไข่ เด็กเก็บไข่น้ำเพื่อนเราพี่น้องไข่เห็ดละโงกโอ้ยมันเป็นไข่อยู่เลย
เฮ้ย โอ้ยเกิดได้หลายพอหลายกว่านี้แน่พอที
ได้หลายไข่นะติอันพ่อตะไข่ก็ได้
อืม อืม
เอาเนี่ยสามไข่แล้วคุณยายเฮา
อืม
เอาไม่รุ่นไม่รุ่น พ่อไข่เห็ดพี่น้องมาพิสูจน์เบิ่งว่าแม่นโอ้ย
โอ้ยไข่เห็ดอีหลี
ไข่เห็ดละโงกอีหลีน่ะพี่น้องแม่นเด้
นั่น
โอเคเก็บกลับบ้านน้ำสนะโอ้ก็มีไข่เดียวหนึ่ง
โอ้โหย
พอไข่เห็ดละโงกพี่น้องก็ได้พาเบิ่ง ว่าแม่นไข่เห็ดบ่
พิสูจน์แต่พี่น้อง
สูตร มีไข่เดียวหนึ่ง
มีไข่เดียว
พี่น้องเห็ดดินดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อ๋อ แข็งแข็งเลย เห็ดดินค่ะพี่น้องโอ้ สวยๆปวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง
ดอกเดียวคักๆเนาะ อืม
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 ว้า หิวคัก
จิ้วได้จิ้วดี
อืมดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง
ซ้ำเห็ดปวกไก่หน่อยนี่ไหม
อืมเราเก็บเห็ดปวกไก่หน่อยเดี๋ยวได้กว่า
อืม
<laughs> จะเห็ดปวกไก่หน่อย เก็บเลยค่ะ อืมพุ่นน่ะดอกงามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เขาไข่อ่ะโอ้ ปอกหักเปาะเลยพี่น้องสองดอก อันนี้มันดอกตูมค่ะนี่ดอก ดอกตูมนั่นค่ะ ดอกงามค่ะพี่น้อง ดอกตูมดอกนึงค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ดอกนึงค่ะพี่น้อง ตุ่มๆค่ะ เห็ดดินพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ สองดอกงามๆค่ะ ดอกตุ่มค่ะพี่น้องเห็ดดิน โอ้มัน ตูมงามๆเลยพี่น้อง เห็ดดินเด้อพี่น้องดอกใหญ่แห้ง เอาดอกผีก่อนเด้อพี่น้อง คุณย่าเราไปอีกทางหนึ่งสาวรัดเก็บเองค่ะพี่น้อง เอิ้นคุณย่าเราย่างกลับขึ้นมา โอ้เป็นแข็งอยู่ค่ะนี่ นี่ดอกตูมอันดอกนี้เป็นเถาแล้วพี่น้อง โอ้เดี๋ยวอีกดอกนึงด้วยพี่ อันนี้ยังได้อยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ขาวก็เป็นเห็ดไข่ขาวกับเห็ดดินพี่น้องพี่น้องเห็ดดิน มีแต่ดอกงามๆค่ะ พูนอยู่ข้างในก็มีค่ะ พี่พี่ มีอีกอยู่ เพิ่นออกเป็นป่าเลยป่ะนะ ออกเป็นป่าเลยอ๋อ เห็ดดินค่ะพี่น้องตุ่มๆค่ะ โอ้ยนี่ก็เป็นปลาคือกันพี่น้องหมด มดแดงไฟ หมดลิ้นไฟเนาะพี่น้องสาราจับเดียวแตกพุงเลย ดอกหนึ่ง โอ้ ว้าเห็ดดินพี่น้องดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้หักปอดเลย ดอกงามพอ
ก็พอจะเปะอยู่เนาะ
อู้มัน
เอาลาบอยู่
สวยงามมาก นี่เป็นนะ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเห็ดดิน อ๋อแข็งยางดี ดอกตุ่มๆพี่น้อง <laughs> เก็บเอาเลยค่ะคุณยายโอ้ตูมงามๆ
ได้แล้วใส่ถุงเอา
เห็ดดินค่ะพี่น้องโอ้ ตุ่มๆ เห็ดดินค่ะพี่น้อง อ๋อเห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ เห็ดเขาไข่ดอกงามๆค่ะนี่ เป็นมีสองดอกค่ะพี่น้อง ดอกตูม นี่ก็ อือหักกรอบเลยตูมเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงเขาจี้ค่ะ ดินดอกนึงค่ะพี่น้อง โอ้เห็ดดินค่ะพี่น้อง อ้าพี่น้องเห็ดทาน ใหญ่ๆ ทั้งเหลืองมีดอกเดียวบ่
เอาเขียมที่ดอก
คุณนะ งามๆเลยพี่น้อง นี่เพิงดอกนึงค่ะพี่น้องนะ
อืม
เห็ดดินค่ะพี่น้อง
เอาไปทางไหนนี่คือเปลี่ยนเอิดเกิดจุดที่จังห้อยเขาเก็บเห็ด
ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งคุณยายว่าคุณยายขอเห็ดหยัง อ้าพี่น้องเพิ่นเคลียร์ เอาพี่เพิ่นยายเก็บตัวพี่กัน โอ้โอ้โอ้ เก็บเลยค่ะ
อุ้ย
อืมจุ่มใหญ่ๆ อืม
อุ้ยสองดอก
สองดอกก็ได้ ดินงามๆค่ะพี่น้องเห็ดดิน สวยค่ะ ตุ่มๆค่ะ เห็ดดินค่ะพี่น้องตุ่มๆ
สวย
สองดอกแล้วพี่น้องตุ่มๆเอาเก็บเลยค่ะพี่น้อง
อุ้ย
สวยงามมาก
เออเออเออ
เห็ดไข่ขาวบนเนี่ย
คือจะเห็นหน้าเลยอ่ะ
นี่น่าเลย
อืม
ดอกสวยๆค่ะ
เงินบ่ให้พี่นางมองมองกวนเห็นหน้าเรียนน่ะ
สามดอกเลยพี่น้อง อืม อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง อืมยุ่งก็หลาย นี่ค่ะพี่น้องเข้าออกมาพอกันแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกจากป่าออกมาหอดเดี๋ยวนี้เบิ่งเบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง นี่มาสวยอยู่ตรงหนองอันดาอะไรจังมา อันข้างหน้านี่ของว่าต้นว่ากรค่ะคุณน่ะคุณได้พูดโจโคเลย นี่ของสารัตกับคุณยายมื้อนี้หมานโพดโพพี่น้องใส่ถุงพร้อม อันนี้ <laughs> อันนี้ของประจันค่ะของแม่น้องนัดน้องขลอศิลาราชเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้มาแต่ว่าเมียเพิ่นมานำมาเก็บนำไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สีเปล่าๆแน่เด้อพี่น้องฝนลงเม็ดปอแปะ